อ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาเล่น minecraft อีกแล้วนะ แล้วก็มาเล่นไปเรื่อยนะ อี พี เจ็ดสิบหก แล้วนะ และนี่ก็อัดไปแล้ว แต่ว่าคลิปพัง อืม อ้าวแกะตัวนี้มันมาได้ไงวะ ไม่เคยเห็น เพราะว่าน้องไก่มันออกไปแล้วไง อยู่ไหนก็ไม่รู้น้องไก่เนี่ย นั่นไหม อืม น่าจะ อ่ะ แล้วก็จะมาดูบ้านหลังนี้ นี่ เนี่ย สิบหก กันยาบ่ายสองห้าสิบแปดนะ นี่ไง ก็ทำให้มันมีแบบมี มีมิติมากขึ้น ก็ใหญ่อยู่อะทุกคน ถึงจะไม่ใช่เป็นบล็อกคนรวยก็มันก็ได้อะ แล้วก็มีสวนดอกไม้ตรงนี้ด้วย อืม ได้นะ ตรงนี้ เออ แล้วก็มีข้าว ข้าวเพิ่งปลูกเมื่อวาน แล้วก็อันนี้ปลูกวันนี้ อันนี้แครอท แล้วก็อันนั้นมันนะ อืม นี่แหละทุกคน ไอ้เนาะ ส่วนข้างนอกก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปดูข้างในดีกว่า อันนี้ก็คือ ไอ้สมมุติว่ามาจอดรถ แล้วก็เข้าทางนี้ได้ เนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จอดได้หมดเลย มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ รถเก๋งอะไรได้หมดเลย อันนี้คือทางเข้าที่แท้จริงนะ เนี่ย ทำให้มันมีหลายมากขึ้นน่ะ อืม เข้ามาก็จะเจอโซนนี้นะ อันนี้คือไอ้โรงจอดรถ ทางเข้าอยู่นี่ แล้วก็อันนี้ก็คือทางออกไปเป็นระเบียงมานิดนึงนะ ไม่รู้ว่าจะเอาทำอะไรดี ก็แล้วแต่ว่าจะทำอะไรนะ อืม แล้วก็มันมีหลายโซนมากเนี่ย ส่วนโซนตรง จะเอาโซนไหนเป็นโซน ไอโซนอะไรวะ จะเอาโซนไหนเป็นโซนห้องนอนดี อืม ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเอาประมาณตรงนี้แหละ มา เปลี่ยนห้องนอนเลย เอาเตียงสีขาวเหมือนเดิม เตียงนี้ทุบไปก่อน เนี่ย วางไว้ตรงนี้เลยนะ เตียง ไอห้องมันมีอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ย เอาห้องแบบเล็กๆก็ได้ หรือว่าจะเอาแบบนี้เลยดีวะ อ่ะ ปิดมาก่อน เออ ส่วนกระจกก็ไม่ต้องมีหรอก เพราะว่ามันเป็นห้องนอน มีตรงนี้แล้วไง อืม ข้างหน้าเรา มืดเลยนะทีนี้ หนึ่ง สอง เออ สามและสี่ อืม แล้วก็ทางเข้า เอาเป็นตรงไหนดีวะทางเข้า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ทางเข้าอยู่ตรงกลาง พอดี อืม นะ ห้องใหญ่แหละทุกคน อืม แล้วก็มีโซนตรงนี้ด้วย อย่างชอบอะทุกคน ตรงนี้นะ เออ อันนี้มีกระจกตรงกลางสักนิดก็ได้ อ่ะ ปักเลย แล้วก็มีไอเอาไฟมาหน่อย ปัก เออ มันจะได้สว่าง นี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน โอ้ ทางแบบ ไอ้นี้เลยอ่ะ ไอเอาเป็นประตู อ่ะ เอาเป็นประตูไม้เบิร์ดนะ มันจะได้ปิดให้เราด้วย ห้องส่วนตัว ถ้ามองจากข้างนอกก็ไม่ส่วนตัวนะ เห็นกระจกตรงนี้อ่ะทุกคน สวยดี เออ ยึดเป็นห้องเราเลย อืม นี่นะห้องนอน แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็มีแบบแบ่งหลายเลยอ่ะ อันนี้แบ่งเป็นห้องเก็บของก็ได้ เออ อ่ะ มันจะได้ไม่ต้องกว้างเกิน อืม ตรงนี้ก็ไม่กว้าง ดู กว้างตรงนู้นแทนอีกนะ อ่ะ นี่นะ ไอ เออ เอาใส่ใส่ไปเถอะประตู อืม ใส่ข้างใน เออ นะ ได้แล้วห้องเก็บของ อยู่ข้างห้อง ห้องนอน อ้าว อันนี้อะไรวะ เผลอวางมั้ง อ่า นี่นะ หลายโซนเลยอ่ะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะตกแต่งยังไง อืม เดี๋ยวตกแต่ง น่าจะตกแต่งห้องนอนก่อน เออ เอาเป็นที่ อ่ะ ไอ้ที่เก็บห้องเก็บของก่อนก็แล้วกัน มีบาเรลแล้วก็ไอ้นี้ด้วยนะ บาเรลแล้วก็กล่อง อ่ะโอเค อ่ะ ข้างหน้าปักยัง ปัก อ่ะ ตรงนี้ยังนะ เออ แล้วก็ตรงกลาง ปักไปหมดนี่ ตรงนี้ก็ยัง ปักตรงกลางพอ จบ ก็คือ อ่ะ ตรงนี้ไปวางเป็นบาเรลไปเลย อืม นะ แล้วก็มีกล่อง เออ วาง วางตรงนี้อีกสักนิดนึง อืม นะ เออ แล้วก็มีที่เก็บอุปกรณ์อะไรก็ได้ ทำเหมือนแขวนไว้อะ แขวนไว้ ก็จะมีที่ปัก ปักอะไรสักอย่างเนี่ย เขาเรียก item frame ไหม ใช่แหละมั้ง เอาเป็นเพชรไปเลย จบ ของคนรวย ไม่รู้ว่าเสียงพัดลมเข้าไหมนะ ไม่รู้เหมือนกันแหละทุกคนอันนี้ แต่ไม่น่าเข้านะ เพราะว่าพูดดังแล้วเนี่ย อ่ะ แขวนอุปกรณ์ เสียดายมากเลยที่คลิปพังนะ เพราะว่าไอ้มันจะมีตอนวางบล็อกไม้เบิร์ดด้วย แล้วมันก็จะได้ยินเสียงไม้ไง เสียดาย อืม นี่นะ เออ หลายเลย แล้วอันนี้ก็ติดอันนี้เลยนะ สร้างเกือบจะไปเกินเขตบ้านอ่ะ ก็คือ ก็คือเป็นบ้านของเราหมดเลย ทำเป็นเจ้าของเดียวกันหมดน่ะ อ่ะ แค่สองหลังนี้นะ ส่วนหลังนี้ถึงเราจะสร้างก็ทำเป็นบ้านคนอื่นบ้าง อันนี้ก็ด้วย อืม นะ ใหญ่มาก แล้วก็ชอบมากนะ สวยดีอ่ะ แล้วเราก็วางตรงนี้ด้วย ใช้เป็น ใช้เขาเรียกอะไรวะ สีฟ้า อ่ะ ซีเลนเทน อืม glowstone แล้วก็ sea lantern นะ หาอะไรมาตกแต่งอีกดีวะ ไม่รู้จะตกแต่งอะไร อ่ะ อันนี้ทำเป็นที่โชว์ก็ได้เนี่ย เอาหัว skeleton แล้วก็หัว creeper หัวซอมบี้ด้วย อ่ะ ทำเป็นที่วาง ก็คือเข้ามาก็เห็นเลย ก็คือวางไว้ตรงไหนดีวะ เออ วางไว้ วางไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่า เอาเป็นบล็อกอะไรดี เออ slab ดีกว่า slab อ่ะ slab หินอันนี้ก็ได้ เออ ต้องวางต่ำๆนิดนึง เออ ก็วางแบบนี้ไปเลย จบเนี่ย เออ จบ ทำเป็นของตกแต่งของคนรวยก็ได้ เออ ทำเหมือนมันหรูหรูหิด นิดนึง เออ นั่นแหละ <laughs> เออ ได้อยู่มั้ง อ่ะ ตกแต่งแบบนี้แหละ อืม ส่วนข้างนอกนี้คิดไม่ออกแล้วนะ เออ มันปรับได้ เออ น้องบอกมานะ time day จบ อืม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบาย